แต่เราโชว์แค่แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นรีบถ่ายเก็บเอาไว้ดู นะคะสวยมากกว่าจะได้ออกมาแต่ละซุ้มใช้เวลานานมาก แล้วก็ใช้เงินในการที่จะซื้อของมาแจกซุ้มด้วยเพราะฉะนั้นผู้ปกครองช่วยอุดหนุนสิ่งของที่เรามาจำหน่ายด้วยนะคะเราจะได้มีทุนไปจัด
ขอมอบหนึ่งพวงสวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะ
จบการศึกษาทั้งหมดห้าห้องเรียนนะคะ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเพราะฉะนั้น วันนี้เด็กๆที่เป็นบัณฑิตน้อยมีหนึ่งร้อยยี่สิบ มาแล้วเปลี่ยนชุดนะคะลงทะเบียนแล้วขึ้นมาใส่ชุดบัณฑิตน้อยกับคุณครูคุณครูรออยู่บนห้องเตรียมที่จะใส่ชุดให้น้องๆอยู่นะคะมาแล้วใส่ชุดแล้วก็ลงมาซื้อตุ๊กตาของโรงเรียนแล้วก็ไปถ่ายรูปตามซุ้มนะคะว่าไม่แพงนะคะเพราะฉะนั้นอุดหนุนได้นะคะราคาไม่แพง ช่วงนี้อากาศร้อนด้วย ซื้อได้เลยนะคะแล้วก็ทิ้งขยะลงในถังขยะโรงเรียนมีถังขยะตามจุดนะคะอย่าไปวางที่พื้นสกปรก เด็กมาลงทะเบียนแล้วขึ้นไปใส่ชุดบัณฑิตน้อยได้เลยนะคะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้า นางอนงนาถศรีเอี่ยม ประธานโครงการ วันสุขสันต์กับบัณฑิตน้อยวัยใส ขอขอบคุณท่านประธาน นายยันยงสุขเกษม ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดอุดมรังสี ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วันสุขสันต์กับบัณฑิตน้อยวัยใส และพิธีมอบวุฒิบัตรนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยปีที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา สอง เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน สาม เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งการจัดโครงการในวันนี้ มีการแสดงความสามารถ เพื่อให้ผู้ปกครองได้เห็นศักยภาพบุตรหลานของท่าน ด้วยชุดการแสดงสองชุด จากน้องๆระดับชั้นปฐมวัยปีที่หนึ่งเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวเปิดโครงการ วันสุขสันต์กับบัณฑิตน้อยวัยใส และเป็นเกียรติในการมอบวุฒิบัตรให้แก่นักเรียนที่จบการศึกษา ระดับชั้นปฐมวัยปีที่สองต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการเครือข่าย ท่านผู้ปกครอง คณะครู พี่เลี้ยงเด็ก บุคลากรและนักเรียนทุกท่านครับ ผอ.มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กน้อยในวันนี้ หลายคนบอกว่า ผอ.ครับ อนุบาลต้องรับบัณฑิตน้อยด้วยเหรอ ผมบอกว่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก เขาได้มีความมานะพยายาม
Director. My name is Chathon Saetang. Thank you you for coming to open this activity and give the certificate to all. It's the great time. Good the director. Please open the activity. Thank you. สวัสดีครับท่านประธาน ผมชื่อเด็กชายชยธรแซ่ตั้ง ขอขอบคุณท่านในการเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการบัณฑิตน้อย และมอบวุฒิบัตรให้ทุกคน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญประธานเปิดโครงการนี้ครับ
ถอยหลังนะคะ เรา
อ่ะพร้อมนะครับ
นับถอยหลังค่ะ
อ่ะสาม
สา ม
สอง
สอง
หนึ่งเฮ
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือค่ะ
้ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะโอ้โห โอ้โห
อู้
เป็น
ยังไม่หมด โอ้โห
พิธีเปิดที่สมบูรณ์แบบนะคะ โอ้โห
ครับผมสุดยอดมากเลยนะโอ้โห
อ่า โอ้โห
ขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะ นะคะเป็นรางวัลคนเก่งได้เลยนะคะ ผู้ปกครองท่านใดที่มีรางวัลจะมอบให้บุตรหลานนะคะ
อ่าช่วงนี้เป็น ครับผม
สามารถมอบได้เลยนะคะ
ช่วงนี้นะครับเป็น
ใช้แต่รอแป๊บนึงนะลูก
ช่วงให้กำลังใจแสดงนะครับ
ใช่ค่ะแต่การแสดงของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เป็นการ มีอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอีกหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดการแสดงช่วงนี้นะครับสามารถให้กำลังใจนักแสดงของเราได้นะครับด้านข้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าพเจ้า จะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครู และจะเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนเพื่อน ข้อสาม ข้าพเจ้า จะตั้งใจเรียน แสวงหาความรู้อยู่เสมอ เพื่อเป็นพลเมืองดี ของชาติต่อไป
นะประธานพิธีนะครับฝากไปด้วยท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายนะครับ
จบแล้วค่ะ
ตัวแทนคณะกรรมผู้ปกครองนักเรียนนะครับทั้งอนุบาลสองนะครับตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนและ
จบแล้วค่ะพอจบแล้วค่ะ
หัวหน้าฝ่ายค้านประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับแล้วก็เดินตัวน้อยๆนะครับทำการเดินตามออกไปด้านนอกนะครับ
เย้
อ่ามองกล้องเลยพยายามออกไปด้านนอกจะมีกล้องนะครับถ่ายรูปอะไรเต็มไปหมด้เลย
เย เก่งมากเลยลูกจบแล้ว
นะครับ
เย้
ทำท่าสวยๆเลยทำท่าสวยๆเดินหน้านิ่งๆยิ้มออกไปด้วย
เย้
นะ เดี๋ยวพอลงบันไดยิ้มเลยนะยิ้มให้เต็มที่เลย อ่ายิ้มออกไปเลยมีกล้องถ่ายภาพอยู่เต็มไปหมดเลยครับ อ่ายิ้มออกไปเลยนะเดินถือบัตรวุฒิบัตรสวยๆเดินยิ้มออกไปเลย อ่าเดินยิ้มออกไปเลยครับ อ่าเดินตามออกไปเลยนะครับเดินตามออกไปเลย เดินตามออกไปเลยถือวุฒิบัตรสวยๆครับ บัณฑิตน้อยถือวุฒิบัตรสวยๆพอลงบันไดเดินยิ้มออกไปเลยนะ มีคนรอถ่ายรูปเต็มเลยด้านนอกนะครับ อ่า อ่าเดินยิ้มออกไปเลย อ่าช้านิดนึงช้านิดนึงช้านิดนึงถ่ายไม่ทัน ถ่ายรูปไม่ทัน อ่าเดี๋ยวรอครับช้านิดนึง ช้านิดนึงครับช้านิดนึง เดี๋ยวเราถ่ายรูปบริเวณด้านนอกได้เลยนะครับเพราะว่าเราจัด เป็นซุ้มต่างๆสำหรับถ่ายภาพไว้
เย้
หลายซุ้มเลยทีเดียวนะครับ ถ้ายังไม่รีบกลับก็ผู้ปกครองรับแล้วก็ไปถ่ายภาพ ตามซุ้มต่างๆได้เลยนะครับ เดินยิ้มออกไปเลยนะยิ้มสวยๆนะครับ
ได้ไหม
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงช้าๆนิดนึงช้านิดนึงครับช้านิดนึงช้านิดนึง อ่าช้านิดนึง ยิ้มสวยๆถือวุฒิบัตรสวยๆ
เย้
โอ้โหนะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
เย้ เย้ เก่งมากลูกเก่งมาก
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีภาพนะครับที่เดินถือทั้งหมดเลย ถือวุฒิบัตรสวยๆนะไม่ใช่เท่ๆนะครับ โอ้โห
เย้
เดี๋ยวนักเรียนนั่งรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพสวยๆเก็บไว้นะครับ ชุดการของโรงเรียนเราเป็นที่มาตรฐานโลกนะ
เย้ คนเก่งคนเก่งล
ไดู้ได้เยอะแยะเลย
ก เก่งมากเลย เย้ เย้
เราทำดีหรือเปล่า
เย้
ยิ้มไม่หยุดเลย ยิ้มทีเสียงยิ้มไม่หยุดเลย
เย้
ขอบคุณ
เย้ เย้ เอิญเย้
ค่ะและในขณะนี้นะคะ การมอบวุฒิบัตร นะคะด้านในห้องประชุมนะคะก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ปกครองนะคะสามารถ